แปดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณห้องประชุมวังสะปทุมส่งติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านท่าแสนคูณตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ โรงเรียนแห่งนี้เปิดการสอนระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกมีนักเรียนทั้งหมดเจ็ดสิบเอ็ดคนครูตำรวจตระเวนชายแดนเจ็ดนายครูอัตราจ้างหนึ่งคนมีดาบตำรวจสากลที่อมาตย์เป็นครูใหญ่ทางโรงเรียนได้ดำเนินงานตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารฉบับที่ห้าในการเสริมสร้างสุขภาพของเด็กเริ่มตั้งแต่ในครรภ์มารดามีเด็กแรกเกิดถึงสามปีสิบเจ็ดคนเด็กทุกคนมีพัฒนาการสมวัยนักเรียนประถมศึกษาพบภาวะเตี้ยหนึ่งคนภาวะผอมหนึ่งคนทางโรงเรียนได้แก้ไขปัญหาให้ครูพยาบาลและครูประจำชั้นให้ความรู้ด้านโภชนาการแก่ผู้ปกครองและนักเรียนให้ออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันอีกทั้งพบว่าน้ำที่ใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคเป็นน้ำกระด้าง สำหรับนักเรียนที่จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกจำนวนสิบหกคนได้รับการศึกษาต่อจนครบ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนในพระราชานุเคราะห์ที่กำลังศึกษาอยู่ทั้งแปดคนเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายรายงานผลการเรียนและกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยนักเรียนทุนทั้งหมดมีผลการเรียนอยู่ในระดับดี ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลการทดสอบโอเน็ตของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกในทุกกลุ่มสาระมีผลการสอบต่ำกว่าระดับจังหวัดและระดับประเทศทางโรงเรียนได้สอนเสริมแก่นักเรียนที่มีปัญหาการใช้ภาษาไทยเน้นสอนเรื่องการผสมคำในกิจกรรมบันไดหกขั้นฝึกอ่านเขียนคัดลายมือวาดรูปประกอบคำแต่งประโยคและเขียนคำตามภาพวาดโดยให้ครูตชดเข้าอบรมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีและหน่วยงานที่รับผิดชอบด้านการศึกษาเพื่อเพิ่มศักยภาพในการสอนให้เกิดผลสัมฤทธิ์ ด้านการเสริมสร้างอาชีพกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ทางโรงเรียนได้ส่งเสริมให้นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลายร่วมกันอนุรักษ์และสืบทอดวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยการจักสานฉลอมตะกร้าและกระด้งจากไม้ไผ่ โดยมีหน่วยงานจากศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอน้ำยืนภูมิปัญญาท้องถิ่นพร้อมด้วยรัฐวิสาหกิจชุมชนเทศบาลตำบลน้ำยืนจัดกระบวนการสอนสานกระด้งลายลูกแก้วแก่นักเรียน ซึ่งต่อมาหน่วยงานดังกล่าวได้สนองพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พัฒนาต่อยอด นำลายลูกแก้วมาผสานกับภูมิปัญญาท้องถิ่น เป็นผ้าทอลายลำน้ำยืน เป็นลายผ้าที่ประดิษฐ์จากอัตลักษณ์ของชนชาวไทยอีสาน ชนชาวกวย กุย และชนชาวกัมพูชาที่เป็นชนกลุ่มดั้งเดิม นอกจากนี้วิทยาลัยสารพัดช่างจังหวัดอุบลราชธานี นำความรู้ศิลปะประดิษฐ์ สอนนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ประดิษฐ์ดอกไม้จากผ้าพื้นเมือง ผ้าไหม ผ้าฝ้าย ซึ่งเป็นเศษผ้าที่เหลือจากการตัดเย็บมาประดิษฐ์ ขึ้นรูปเป็นดอกไม้ อาทิ ดอกกุหลาบและดอกลิลลี่ พร้อมกับสอนจัดแจกันและช่อดอกไม้ นำผลิตภัณฑ์จำหน่ายอย่างโอท็อปของอำเภอน้ำยืน และโอท็อปจังหวัดอุบลราชธานี เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ รวมไปจนถึงการสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัว จากนั้นทอดพระเนตรโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ทางโรงเรียนจัดทำการเกษตรแบบผสมผสาน ในกิจกรรมปศุสัตว์และการประมง ทำให้มีปริมาณผลผลิตประเภทเนื้อสัตว์ ถั่วเมล็ดแห้ง เพียงพอต่อความต้องการในการประกอบอาหาร ยกเว้น ผักและผลไม้ที่มีไม่เพียงพอ ทางโรงเรียนได้แก้ปัญหาโดยการขยายพื้นที่ปลูกเพิ่ม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีกทั้งสำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานี ได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับกลุ่มแม่บ้าน ด้วยการนำผลผลิตมาแปรรูปถนอมอาหาร เป็นมะละกอเชื่อม ฟักเชื่อม กล้วยฉาบ เป็นต้น ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงชื่นชมที่นักเรียนในพระราชานุเคราะห์ ตั้งใจศึกษา มีผลคะแนนดี หากต้องการหนังสือหรือสื่อการเรียนทางด้านใดเพิ่มเติม ให้แจ้งผ่านครูตชด.จะได้พระราชทานความช่วยเหลือต่อไป ด้านการฝึกอาชีพ การสานตะกร้าจากไม้ไผ่ มีพระราชดำริว่าตอนนี้เริ่มหายาก ทรงส่งเสริมให้นักเรียนหาความรู้เพิ่มเติมจากปราชญ์ชาวบ้าน ฝึกไว้เป็นความรู้มีประโยชน์มาก นอกจากนี้ยังทรงห่วงเรื่องน้ำดื่ม เนื่องจากตามหมู่บ้านเป็นที่ตั้งของโรงเรียนยังใช้น้ำกระด้าง มีพระราชดำริให้สำรวจชุมชนต่างๆ และพิจารณาว่าควรทำอย่างไรให้ประชาชนมีน้ำสะอาดดื่มได้ โอกาสนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทให้โรงเรียนและชุมชนร่วมมือกันพัฒนาให้ช่วยกันนำวิชาความรู้ที่มีอยู่ในโรงเรียนไปขยายสู่ชุมชน ส่วนชุมชนมีความรู้อะไรก็นำความรู้มาพัฒนาโรงเรียน หากโรงเรียนและชุมชนช่วยกันก็จะประคองชีวิตอยู่ได้และก้าวหน้าต่อไป ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสามนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณห้องประชุมวังสระปทุม ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านคำสะอาด ตำบลยางใหญ่ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคำสะอาด ปัจจุบันเปิดสอนระดับอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ หก มีครูตชดเจ็ดคน บุคลากรหนึ่งคน รวมแปดคน นักเรียนชาย สี่สิบหก คน หญิง สามสิบสี่ คน รวม แปดสิบ คน โรงเรียนได้เปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้จัดแผนการเรียนรู้เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า คือการสลับชั้นมาเรียน และปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันอย่างเคร่งครัด ด้านวิชาการมีกิจกรรมการเรียนรู้และส่งเสริมความรู้ต่างๆ อาทิวิชาภาษาไทย เน้นเรื่องการสะกดคำและจัดให้ครูประจำชั้นสอนเป็นรายบุคคลสำหรับนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ วิชาวิทยาศาสตร์ที่นอกจากการเรียนการสอนในห้องเรียนได้มีกิจกรรมโรงเรียนพี่สอนวิทยาศาสตร์โรงเรียนน้องโดยโรงเรียนเบญจมมหาราชอุบลราชธานีได้จัดค่ายภาคเรียนละหนึ่งครั้งโดยมุ่งเน้นการทดลองและนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และโครงการโรงเรียนพี่โรงเรียนน้องได้จัดค่ายวิชาการในการติวสอบในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ โอเน็ต อีกด้วย นอกจากนั้นการพัฒนาทักษะในเด็กระดับชั้นอนุบาลกิจกรรมสร้างสรรค์การฉีกตัดปะซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งกิจกรรมสร้างภาพด้วยการฉีกตัดปะกระดาษระดับชั้นอนุบาลระดับกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสอง ทั้งนี้โรงเรียนยังมีกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจอาทิกิจกรรมฝึกอาชีพนักเรียนโดยมีหน่วยงานต่างๆเข้าไปฝึกอบรมให้ความรู้แก่นักเรียนได้แก่การซ่อมจักรยานจากวิทยาลัยเทคนิคเดชอุดมการตัดผมจากวิทยาลัยการอาชีพวารินชำราบและการเพาะเห็ดนางฟ้าจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุบลราชธานีซึ่งนักเรียนที่เข้าร่วมมีผลการประเมินการปฏิบัติงานได้เป็นอย่างดี ด้านกิจกรรมโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันโรงเรียนได้แก้ปัญหาประเภทผักผลไม้ไม่เพียงพอด้วยการปรับพื้นที่แปลงเกษตรให้เหมาะสมแก่การปลูกผักสวนครัวทุกฤดูกาลและปลูกผลไม้ระยะสั้นอาทิกล้วยสับปะรดและมะละกอ ส่วนในระยะยาวได้ปลูกไม้ผลที่หลากหลายสามารถให้ผลผลิตต่างๆตามฤดูกาลกันไปได้ นอกจากนี้ยังมีการเลี้ยงปลาดุก ไก่ไข่ ไก่พันธุ์พื้นเมืองและสุกร ทำให้ปัจจุบันมีผลผลิตที่เพียงพอต่อการบริโภคภายในโรงเรียน และขยายผลในการเลี้ยงปลาดุก ไก่ไข่และปลูกผัก จากโรงเรียนสู่ชุมชน ทำให้ประชาชนในชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้น และลดค่าใช้จ่ายด้วย โอกาสนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทเรื่องการดูแลสุขภาพอนามัย ให้พยายามดูแลเรื่องความสะอาดส่วนบุคคล และสุขาภิบาลโรงเรียนอย่างที่เคยทำ ห้องน้ำ ห้องสุขา ห้องครัว ดูให้สะอาดเรียบร้อย ส่งเสริมให้นักเรียนล้างมือ รวมถึงเรื่องของการใช้หน้ากากอนามัย จะทำให้ปลอดภัยยิ่งขึ้น เพื่อที่ทุกคนจะได้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยประชาชนและบุคลากรทางการแพทย์ ที่กำลังทำงานอย่างหนัก เพื่อดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นแก่โรงพยาบาลต่างๆ ที่โรงพยาบาลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายพลบสิงหเสนี ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานในพิธีรับเครื่องมือแพทย์พระราชทาน พร้อมด้วยนายแพทย์พงษ์พจน์ธีรานันตชัย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์และบุคลากรทางการแพทย์ ประกอบพิธีรับมอบเครื่องให้ออกซิเจนผสมอากาศชนิดอัตราไหลสูงพระราชทานจำนวน ห้า เครื่อง สำหรับใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า อย่างความปลื้มปิติและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นทั้งอย่างสร้างขวัญและกำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลอีกด้วย จากนั้นนายพลบสิงหเสนีผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานในพิธีรับเครื่องมือแพทย์พระราชทานพร้อมด้วยนายแพทย์พงษ์พจน์ธีรนันตชัยผู้อำนวยการโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์และบุคลากรทางการแพทย์ประกอบพิธีรับมอบชุดอุปกรณ์ป้องกันทางเดินหายใจแบบอากาศบริสุทธิ์ พี เอ พี อาร์ รุ่น Easy Clean พระราชทานจำนวน หก ชุด โดยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงห่วงใยบุคลากรทางการแพทย์ที่ดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ที่มีความจำเป็นต้องเข้ารับการผ่าตัดหรือเข้ารับการตรวจพิเศษอื่นๆหรือคลอดบุตรซึ่งบุคลากรทางการแพทย์จำเป็นต้องมีชุดป้องกันการติดเชื้อที่มีมาตรฐานเพื่อใช้ในการปฏิบัติงานดังกล่าว สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างใกล้ชิดทรงมีพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ต่อบุคลากรทางการแพทย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันควบคุมโรคโควิด สิบเก้า โปรดพระราชทานเจลแอลกอฮอล์ล้างมือให้กับโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในระบบการเฝ้าระวังและป้องกันควบคุมโรคโควิด สิบเก้ เก้า ทั้งนี้โรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ได้รับพระราชทานเจลแอลกอฮอล์ล้างมือจำนวน สิบ แกลลอน แกลลอนละ สี่ ลิตร ซึ่งแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ต่างสำนึกในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่ห้องประชุมพลเอกเปรมติณสูลานนท์อาคารศูนย์สุขภาพผู้สูงอายุโรงพยาบาลสงขลาจังหวัดสงขลานายแพทย์พีรพงษ์ภาวสุทธิไพศิษฐ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหาดใหญ่ประกอบพิธีรับมอบเครื่องให้ออกซิเจนผสมอากาศอัตราการไหลสูงพระราชทานจำนวน สิบสอง เครื่อง หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโดยพระราชทานให้โรงพยาบาลหาดใหญ่จำนวน เจ็ด เครื่องและโรงพยาบาลสงขลาจำนวน ห้า เครื่องเพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์และเพิ่มศักยภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ยังความปลาบปลื้มและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่ทรงมีพระราชฤทัยห่วงใยความเดือดร้อนของพสกนิกรอีกทั้งยังเป็นขวัญกำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลหาดใหญ่และโรงพยาบาลสงขลาอีกด้วย ทั้งนี้ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยประสบนิกรที่ติดเชื้อจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่กลับมาแพร่ระบาดในขณะนี้จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์นำไปจัดหาเครื่องให้ออกซิเจนผสมอากาศชนิดอัตราไหลสูงเพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์และเพื่อเพิ่มศักยภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลขานุวรรักษบุรีจังหวัดกำแพงเพชร นายวรจักรสถาพรพินโยในอำเภอขานุวรรักษบุรีนายแพทย์ทวีศักดิ์คนุวงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลขานุวรรักษบุรีพร้อมคณะแพทย์ประกอบพิธีรับมอบเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานจำนวนสองเครื่องจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งพระราชทานงบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆจัดซื้อเพื่อให้โรงพยาบาลใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สร้างความปลื้มปิติแก่บุคลากรทางการแพทย์เป็นล้นพ้น สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จึงพระราชทานพระราชานุญาตให้สภากาชาดไทยด้วยสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์จัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยณวิทยาลัยเทคนิคตรังอำเภอเมืองตรังจังหวัดตรังในระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อประกอบอาหารปรุงสุกใหม่สำหรับนำไปมอบให้แก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดตรัง ซึ่งเป็นการจัดตั้งครัวพระราชทานแห่งที่ สิบสอง นับตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยในวันนี้นายกฤษดาบุญราช ผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทย เป็นประธานในพิธีเปิดครัวพระราชทาน อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย พร้อมมอบอาหารพระราชทาน ให้แก่ผู้แทนจากอำเภอเมืองตรัง จำนวน สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ชุด ณ วิทยาลัยเทคนิคตรัง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง โอกาสนี้ได้เดินทางเข้าเยี่ยมผู้สูงอายุและผู้ยากไร้ จำนวน สาม ราย ในพื้นที่ตำบลบ้านควร ตำบลนายงใต้ ตำบลนาท่ามเหนือ อำเภอเมืองตรัง พร้อมมอบอาหารพระราชทาน น้ำดื่ม และชุดทานน้ำใจกู้ชีวิต ฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ยังความปลาบปลื้มแก่ประชาชน ที่ได้รับอาหารพระราชทาน และต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อาหารปรุงสุกใหม่จากครัวพระราชทาน อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย จะแจกจ่ายไปยังประชาชนในพื้นที่ สิบ อำเภอของจังหวัดตรัง ได้แก่ อำเภอเมืองตรัง อำเภอกันตัง อำเภอย่านตาขาว อำเภอปะเหลียน อำเภอสิเกา อำเภอห้วยยอด อำเภอวังวิเศษ อำเภอนายง อำเภอรัศดา และอำเภอหาดสำราญ ทั้งนี้จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอก สาม ครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ได้ผลิตอาหารปรุงสุกพร้อมรับประทาน มอบให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ บุรีรัมย์ และนครสวรรค์ไปแล้ว รวมจำนวน หนึ่งแสนหกพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด ชุด และยังคงให้ความช่วยเหลือในจังหวัดอื่นๆต่อไป จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคเงิน เก้าสิบเก้า บาท ในโครงการ พลังใจ เก้าสิบเก้า บาท ก้าวผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ต้องกักกันตน ผู้สูงวัยที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้และไร้ที่พึ่ง เพื่อลดความเสี่ยง ป้องกันและเยียวยา ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ผ่านการดำเนินงานของสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ สำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาด สถานีกาชาด เหล่ากาชาดจังหวัด และกิ่งกาชาดอำเภอ ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารในระบบ e-donation หรือโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย สาขาสำนักสีลม ชื่อบัญชี สภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติ ประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หรือธนาคารกรุงไทยสาขาสุรวงศ์ ชื่อบัญชี สำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย ประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ สอง สาม หก ศูนย์ หก เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ สอบถามเพิ่มเติมโทร หนึ่งหกหกสี่ วันนี้จิตอาสาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาประกอบด้วยบุคลากรและสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์ร่วมกันประกอบอาหารกล่องที่โรงครัวอาคาร หกหนึ่งหนึ่ง สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเป็นศูนย์กลางในการทำจิตอาสาทำความดีสืบสานพระราชปณิธานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา โดยในวันนี้ประกอบอาหารเมนูปลาซาบะย่างราดซอสเทริยากิผักต้มจัดทำเป็นอาหารกล่องเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่และส่งมอบแรงใจให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการดูแลรักษาผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมผ่านการร่วมสมทบทุนจากบุคลากรภายในสถาบันสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์และผู้สมทบทุนจากภายนอกทั้งในนามบุคคลเครือข่ายสถานประกอบการและหน่วยงานต่างๆจากนั้นได้มอบอาหารกล่องน้ำดื่มและแอลกอฮอล์ล้างมือให้แก่บุคลากรทางการแพทย์สถาบันบำราศนราดูรจำนวนสองร้อยกล่องและโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะจำนวนสองร้อยกล่อง ซึ่งแต่ละวันจะมีบุคลากรหมุนเวียนมาบรรจุอาหารและนำส่งโรงพยาบาลในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเพื่อสืบสานพระราชปณิธานในการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนชาวไทยอันเป็นแนวทางที่สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดานำมาเป็นหลักในการดำเนินงานส่งผลให้บุคลากรนักศึกษานักเรียนมีความเป็นผู้ให้มีจิตอาสาและช่วยเหลือผู้อื่น ที่อาคารราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และรองศาสตราจารย์ดรทัศนาบุญทองคณบดีคณะพยาบาลศาสตร์วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นประธานในพิธีประกาศสำเร็จการศึกษาและมอบขีดหมวกพยาบาลวิชาชีพนักศึกษารุ่นที่หนึ่งจำนวน สี่สิบห้า คน สำหรับนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาในหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตได้รับทุนพระราชทานจากศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ที่ทรงก่อกำเนิดคณะพยาบาลศาสตร์วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ขึ้นด้วยพระปณิธานอันแน่วแน่ในการสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขดูแลสุขภาพอนามัยของประชาชนทุกหมู่เหล่าอย่างทั่วถึง สำหรับพิธีมอบขีดหมวกพยาบาลวิชาชีพ เป็นพิธีการที่สำคัญและศักดิ์สิทธิ์ เป็นเครื่องหมายแสดงความเป็นเอกลักษณ์ในวิชาชีพพยาบาล เป็นสัญลักษณ์ให้นักศึกษาตระหนักถึงความรับผิดชอบต่อตนเอง ต่อวิชาชีพและต่อสังคม ทั้งยังเพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมที่งดงามของวิชาชีพพยาบาล เพราะขีดหมวกถือเป็นสัญลักษณ์ของพยาบาลผู้สำเร็จการศึกษาในหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต แสดงถึงความพร้อมในการปฏิบัติการพยาบาล และความรับผิดชอบต่อชีวิตของประชาชนและผู้ป่วย ผู้ประกอบวิชาชีพการพยาบาลทุกคน จึงต้องยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณ และมาตรฐานของวิชาชีพ เพื่อสุขภาวะของประชาชน สำหรับการเรียนการสอนในภาคทฤษฎีของคณะพยาบาลศาสตร์ มีการเรียนวิชาพื้นฐาน วิชาชีพเฉพาะสาขาที่เป็นวิชาชีพการศึกษาภาคปฏิบัติ ครอบคลุมทั้งการปฏิบัติในห้องปฏิบัติการเสมือนจริง ปฏิบัติในสถานการณ์จริงในหอผู้ป่วยของโรงพยาบาล และการปฏิบัติในชุมชน คณาจารย์ผู้สอนเป็นผู้เชี่ยวชาญสาขาวิชาเฉพาะสาขา มีประสบการณ์ในการพยาบาลเฉพาะสาขา มีผลงานทางวิชาการและงานวิจัย ระดับชาติและนานาชาติ ซึ่งบัณฑิตสาขาพยาบาลศาสตร์ ผู้สำเร็จการศึกษาจากคณะพยาบาลศาสตร์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ จะสามารถให้การพยาบาลประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยความปลอดภัย สืบสานพระปณิธาน องค์ประธาน ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์